สวัสดีนะครับ วันนี้ลุงยิปก็จะมาเล่นกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ วันนี้เป็นวัน ที่ 5 นะครับ ก็จะหมดวันนี้แล้วนะครับ ในเวลา 23:59 นาทีนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เรามาเล่นกันนะครับ เรามีเลขคูณ2ด้วยนะครับ เราเล่น100พอนะครับผมนี่นะครับ ผมใช้ไปเลยนะครับ ได้มา 20 เหรียญนะครับ ผมกับของฟรีด้วยนะครับ นี่ครับเป็น 34 เหรียญแล้วก็รับฟรีอีก 2 เหรียญนะครับ ผมจัดไปนะครับผม ลองดูนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับ ไปนะครับผมปุ๊บปุ๊บนะครับผม ทีละเหรียญพอนะครับไปนะครับผม เผื่อได้ตัวบ้างนะครับโอ้โหไม่ได้เลยนะครับผมมารูปแบบ2บ้างนะครับผม ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะครับ100 บาทนะครับเรามาดูกันนะว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้โหลุงดูแล้วครับน่าจะไม่จืดนะครับ น่าจะไม่จืดนะครับ โอ้ได้ตัวมา1ตัวนะครับ ขอสักตัวก่อนโอ้โหไม่ออกนะครับ จะหมดแล้วนะครับผม เฮ้ย โอ้โหขอตัว สักตัว สักใบก็ตัวโอ้โหสอง ticket แล้วครับ3ไปเลย โอ้โห50 ล้านออกเลยด้วยนะครับผมตำนานสบาย ครับผมฉลองปีใหม่ ไม่ออกนะครับโอ้หมดแล้วนะครับผมนี่นะครับเราได้มา2ตัวนะครับเดี๋ยวลุงก็จะแลกนะครับ เอา103ก็ได้นะครับผมโอเคนะครับหรือเอา102 2ใบนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ หรือว่าแลกได้ครั้งละใบไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเรามารับของนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ แลก101นะครับใช้1ตัว ได้หรือเปล่าโอเคนะครับผมมาเอา102ไป2ใบนะครับผมโอเคนะครับก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใน เกมกันนะครับพี่น้องนะครับผมเรามารับของกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับ100 บาทเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ มาครับผมไปนะครับผม โอ้โหโคตรกากเลยนะครับ กดเล่นๆนะครับผมกดไปเลยครับได้อะไรก็ช่างมัน โอ้โห โอ้โห600 ล้านนะครับผมคาวันนี่โอเคนะครับ จัดไปนะครับผมส่งไปเลยนะครับ เราได้มา700นะครับ โอ้โหโคตรกากเยี่ยมไม่ออกเลยนะครับผม ตัวดีไม่ออกเลยนะครับการ์ดเมื่อกี้นะครับ โอ้โห4 ล้าน เอาครับผม จัดไปครับเผื่อตำนานได้ตำนานสักตัวนะครับผมขอตำนาน โอ้โหไม่ได้นะครับได้วอลเกอร์นะครับ เราก็ได้มาประมาณ พันล้านได้นะครับประมาณพันล้านก็ ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ